Sebagai tanda semangat yang kita hadir untuk nak membela. Boleh baju cekik baru, memang baju ni orang panggil luar biasa lah. Allah Subhanahu Wa Taala lah yang kita aturkan. Semoga daripada awal hingga dia minta masuk, dia minta masuk insya-Allah. Tak berapa minit lagi dah tak ketua parti tak lain tak bukan orang kita. Beno ni memang berjuang.
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรค
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณี
ของพรรคประชาชาติครั้งที่1ปี 2556 เพราะวันนี้ คุณตั้งใจจะเรียน พรรคประชาชาติรับปากตั้งแต่ตอนต้นเป็นอามานะว่า
คน ว่าทำไมเวลามันเร็วเหลือเกิน ปีหนึ่งมันเร็วเหลือเกิน4 ปีมันเร็วเหลือเกิน
การได้ขอเบอร์จากการใบเดียวหรือให้การมันก็ได้
การเลือกตั้งและแลนด์สไลด์ทั่วพื้นที่ภาคใต้ในวันนี้นะครับ
ตอนนี้ก็ ทางพรรคประชาชาตินะครับผมหัวหน้าพรรค เลขาธิการพรรค สสและผู้สมัคร ทุกเขตเลือกตั้งครับก็ลงพื้นที่มากโปรแกรม วันหนึ่ง 4-5 จุดเลยครับวันนี้ก็หมดจากนี้ก็ต้องไปที่ยะลาต่อแล้ววันพรุ่งนี้ วันที่ 12 มีนาคมนะฮะก็จะมีการปราศัย ใหญ่ในเขตเลือกตั้งที่ 78 ที่อำเภอเทพานะครับพรุ่งนี้ตั้งแต่บ่าย 2 โมงถึง 5 โมงเย็นเข้าใจว่ามีผู้สนใจมากตอนนี้ก็ทราบจากสสในพื้นที่ว่าจะมีคนมาร่วม 3-4 พันคนนะเราก็อันนี้ก็เป็นการแสดงว่าก็หลังจากนั้นก็มี ทุกวันครับมีทุกวันนะใน จุดต่างๆ ทั่วเขตเลือกตั้งที่เรามีอยู่ตอนนี้ 56 เขตเลือกตั้ง และพี่น้องประชาชนให้ความสนใจมากครับให้ความสนใจเราทำกิจกรรมแทบจะไม่หยุดเลยครับวันหนึ่ง 3-4 อันนี้เป็นแสดงแนวโน้มว่า กระแสของพรรค ค่อนข้างที่จะดีมาก
ว่าจะมีการยุบสภาเมื่อไหร่
ก็ ยังไม่ทราบเพราะว่าผู้ที่มีอำนาจยุบสภาคือท่านนายกรัฐมนตรีคนเดียวเพียงแต่ ไปแจ้งให้ครม.ทราบเท่านั้นแต่ผมเข้าใจว่าคงจะยังไม่ยุบง่ายๆเพราะว่าพรรคของท่านนายกเองยังไม่ ยังไม่เรียบร้อยนะครับและแต่ยังไงก็ตามดูสถานการณ์แล้วคงจะมีการยุบสภาแทนที่จะปล่อยให้สภาครบกำหนด ในวันที่ 23 มีนาคมเพราะถ้าสภาครบกำหนดเมื่อไหร่คนที่ยังไม่สมัครเป็นสมาชิก พรรค หรือจะย้ายไปพรรคโน้นพรรคนี้ต้องทำก่อน 7 กุมภาพันธ์ 7 กุมภาพันธ์ขณะนี้มันเลย กำหนดไปมากแล้วก็มีทางเดียวถ้ายุบสภา ก็ใช้เวลาแค่ 30 วัน ในการจะลงเลือกตั้งในการที่จะ สมัครเป็นสมาชิกพรรคใหม่หรือย้ายพรรคไปอันนี้ผมก็คิดว่า พรรค หลายพรรคที่เขาต้องการให้นายก ยุบสภาเพื่อเหลือเวลาที่จะเปลี่ยนพรรคสมัครเป็นสมาชิกพรรคใหม่ลงเลือกตั้งภายใน 30 วัน
สำหรับการคาดหวังในพื้นที่ตอนนี้ค่ะ มั่นใจมากน้อยแค่ไหนที่จะกวาดคะแนน
ก็ตอนนี้ ตามที่โพล หลายสำนักก็ ให้ความหวังว่าพรรคประชาชาติเนี่ย ต้องได้มากกว่าเดิมอย่างน้อยก็ถึงที่เขาให้มานะประมาณ10ที่นั่งขึ้นไปแต่เราคาดว่า10ใน13ที่นั่งนะ ก็ อยากจะได้ถึง12 13ที่นั่งนะฮะนั้นก็ต้องทำงานหนักต่อไปแต่จริงๆแล้ว พูดอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาเฉพาะ3จังหวัดใน เขตเลือกตั้งที่7กับ8จังหวัดสงขลาคะแนนเราก็ค่อนข้างจะดีมากแข็งแรงเราก็ค่อนข้างมากสูสีกับสสเดิมมากๆเลยมีโอกาสจะเข้าผ่านได้มีโอกาสจะเข้า เส้นชัยได้ใน2เขตนั้นส่วนเขตนครศรีธรรมราชเราก็ส่ง ท่านอดีตรองผู้ว่าการจังหวัด ท่านอุดรซึ่งเป็นคนนครแล้วทำงานที่นครหลายปีก็ขยันมากก็ออกพื้นที่ก็ได้รับการ ตอบรับจากพี่น้องประชาชนอย่างมากเช่นกันครับ